สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครูศักดิ์ก็จะมาสอนในหัวข้อเรื่อง การเคลื่อนไหวขณะอยู่กับที่ ท่าแรกนะครับเป็นท่าก้มเงยนะครับ โดยจังหวะที่หนึ่งก้มลงก่อนนะครับแล้วก็เงยหน้าขึ้นครับ นับนี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าที่สองนะครับ เป็นท่าก้มตัวลงนะครับแตะปลายเท้าทั้งสองข้างตัวเองนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับ แขนทั้งสองข้างแตะปลายเท้า แล้วก็มาอยู่ท่าเดิมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ห้าครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สำหรับท่าที่สามนะครับท่านี้เป็นท่าก้มแตะสลับครับซ้ายขวานะครับ เราจะเริ่มซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ ทุกคนที่จะปฏิบัตินะครับ มาดูกันเลยครับท่าที่หนึ่งกางแขนออกก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ก้มไปแตะปลายเท้านะครับ ถ้าเราซ้ายมือเราต้องแตะที่ปลายเท้าขวาครับ จังหวะหนึ่งก็ขึ้นมาก่อนนะครับจังหวะที่สอง มาเหมือนเดิม สาม สี่ แล้วก็ห้าครับ ต่อไปท่าที่สี่นะครับลูกเป็นท่าหมุนข้อเท้านะครับไม่ต้องยกไม่ต้องยกเท้านะครับท่านี้ เอามือทั้งสองข้างจับเอวนะครับเสร็จแล้วก็หมุนข้อเท้านะครับไปมาอย่างนี้นะครับ หมุนข้อเท้านะครับไม่ต้องยกเท้าขึ้นนะครับ แล้วก็สลับนะครับ อย่างนี้นะครับ ด้วยนะครับแล้วก็นับ หนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับ สอง สาม สี่ ก็ห้านะครับ สำหรับท่าที่ห้านะครับท่าสุดท้าย ของการเรียนการสอนในวันนี้นะครับก็คือวิ่งอยู่กับที่นะครับ พร้อมเอามือทั้งสองข้างขึ้นมาอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ให้เราปฏิบัติโดยการวิ่งอยู่กับที่อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆครับ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ ชมคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะครับนักเรียน ในคลิปนี้ เราจะไม่มีงานให้นักเรียนได้ทำนะครับแต่ นักเรียนดูคลิปจบแล้วก็ขอให้นักเรียนนะครับเขียนชื่อนามสกุลเขียนห้อง ตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็บอกว่าวิชาอะไรนะครับที่เรียนวันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ